สวัสดีครับ มา วันนี้ปะกับศักแลแล้วเนาะ ยามแลงๆ บรรยากาศอวมๆ ฮ้อนๆ ครับผม วันนี้ได้ปลาดุกมาเนาะ ศักแลจะเอาแกงอ่อมครับ ใผเกยกิ๋นพ่อง แกงอ่อมปลาดุกเนาะ ต๋ามเครื่องหม้อๆ แกงอ่อมเมืองบ้านเฮาครับผม ใส่ขมิ้นเหลืองๆ เนาะ ไปครับ ไปดูกั๋นเลย เป๋นจะใดพ่อง มา นี่ พริกแห้งครับ หอมแดง หอมเตียม หอมแดง ใบมะกรูดเนาะ เม็ดหอมป้อม จะไคร้ ขมิ้นครับ ใจ๊ขมิ้นผงเนาะ เดี๋ยวต๋ามรวมกั๋นหมดครับผม นี่ ปลาดุกครับ นี่ล้างน้ำเกลือแล้วเด้อ ศักแลนะ ล้างไว้ละ บ่หื้อมันเสียเวลาเนาะ สองตั๋วครับ 2 ตั๋วกิโลนะ มา นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีต๋ามเครื่องแกงของเฮาก่อน นะครับ จะไคร้เนาะ ใส่ลงไป จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง ต๋ามลงไปกั๋น นี่เดี๋ยวเฮาใส่ทีหลังเนาะ ใบมะกรูดเนาะ นะครับ ต๋ามเลย โขลก โขลก โขลกให้มันเข้ากั๋นก่อนเนาะ นะ มา ต๋ามด้วยพริกแห้งของเฮาครับ ใส่ลงไป แกงอ่อมปลาดุกครับวันนี้ ใผบ่เกยกิ๋นบ่เกยหัน มาผ่อคลิปศักแลนี่นะ เม็ดหอมป้อมครับ ใส่ลงไป ดับคาวเนาะ ขมิ้นครับ ใส่ไปเลย ว้า นี่ พริกเหลืองแฮะ เหลืองแฮมครับ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปครับ สุดท้ายแล้วเนาะ ตามด้วยกะปิสักหน่อยเนาะ ใส่ลงไปครับ ของกิ๋นเมืองบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้เลย กะปินะ กะปิ ถั่วเน่าเนาะ ถั่วเน่าจะใส่เป๋นบางอย่างครับ แก๋งอะหยังมันแล้วแต่จะแก๋งเนาะ หอมขึ้นขนาด เรียบร้อยครับ นี่ พริกแกงอ่อม ไปครับ เดี๋ยวมาดูวิธีแกงกั๋นเลย เปิดแก๊สกั๋นก่อน อันนี้ศักแลใจ๊เป๋นหม้อแข็งเน่อ ได้หันถี่ๆ เนาะ เหยาะน้ำมันลงไปหน่อย คั่วพริกแกงของเฮาก่อนครับ หื้อมันหอมๆ เนาะ มา มา คั่วพริกแกงหื้อมันหอมก่อนเนาะ จาวๆๆ ไปเลยครับ นะ นะ ง่ายๆ เนาะ บ่ยากครับ เยียะกิ๋นนี่ ต่อไปก็ตามด้วยป๋าของเฮาครับผม นะ ตี้เฮาล้างไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยครับ เหยาะน้ำลงไปหน่อยเนาะ คนๆ ไปครับ นี่ สีมันจะออกละ สีเหลือง สีสัน โอ้ น่าฮักขนาด หอมขมิ้นครับผม รวนป๋าของเฮาได้ตี้แล้วเนาะ ต่อไปก็ใส่น้ำลงไปครับ ป๋าของเฮากำเนาะ แกงอ่อมปลาดุกครับ เซาะซื้อใบยี่หร่าบ่มีเนาะ เกียมครับ เริ่มเข้าแลงแล้ว เติมน้ำลงไปครับผม เนี่ย ประมาณนี้ปอละ มา ฝาของเฮาปิดเลยครับ มาอัปเดตสถานการณ์ของเฮาก่อน มา โอ้ สีสันน่ากินนะครับ หอมขนาดนั้นนะ แกงอ่อมปลาดุกครับ ตี๋นใหญ่ๆ เนาะ แล้วใจ๋คนขายโก๊กเหอะ มาครับ ใบมะกรูดของเฮาใส่ลงไปเลยเนาะ หม้อแกงก็เดือดโบ๊ะๆ บ๊ะๆ ครับ สีไทยจะลำขนาด หอม หอมเครื่องเทศครับผม หอมขมิ้น หอมเครื่องเทศเนาะ มาครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้แหมรอบเนาะ รอป๋ามันสุกแต๊ๆ ก่อน นะครับ เปิดผ่อหม้อแกงของเราก่อน รอบนี้ศักแลจะปรุงเครื่องแล้วเด้อ หัวมันถ้าจะสุกแล้วเนาะ คนนักบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะแหลว มันจะเละเนาะ นี่จะเป็นหัวของมันเด้อ หัวติดจิ๊นมันนะ มา ก่อนอื่นก็มาใส่รสดีกันก่อนเนาะ รสดีครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยชูรสของเราเนาะ ขาดบ่ได้ สักแป๊บนึงก่อน แล้วก็โคเล่โคเล่ผ่อกำเนาะ จีมครับ เดี๋ยวศักแลจะจีมหื้อผ่อก่อนเนาะ ว่ารสชาติมันไปตางไหนพ่อง สุดยอด ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย บ่ต้องปรุงเพิ่มแล้วครับ สุดยอดละ ลองไปเยียะผ่อเน่อ เหมาะขนาดนะ เกลือใส่อีกปอละ มา ปิดฝารอบเนาะ กั๋วหัวมันบ่สุกแต๊นะครับ มาครับ เสร็จละ นี่เป๋นรอบสุดท้ายแต๊ละเด้อ สุกละ ปลาบ่ได้เนาะ ปลาดุกมันสุกง่ายครับ เซาะซื้อใบจ๋านบ่ปาเนาะ ถ้ามีใบจ๋านนี่หอมขนาด สุดยอด มา สุดท้ายท้ายสุด ปิดแก๊สก่อน นี่ โรยหอมป้อมลงไปครับ เพิ่มความหอมเนาะ ต้นหอมผักป้อมตี้เฮาซอยไว้ครับ โรยลงไปเนาะ นะ เหมาะ เรียบร้อยครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยเนาะ กดติดตามศักแลช่องยูทูบเนาะ ศักแล Channel ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ แกงอ่อมปลาดุกครับ ลองไปเยียะผ่อ เหมาะขนาด คลิปนี้ขอขอบคุณครับผม